ครับมื้อนี้ก็ สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนสายๆนะครับ มื้อนี้มีโอกาสได้มา นมัสการนะครับ วัด มาเที่ยวมาเบิ่ง นะครับ ภูทอกวัดภูทอก นะครับโดนๆได้มาทีหนึ่ง นะครับ อาสิพาไปเบิ่งกัน นะครับความอลังการเป็นไง เริ่มเมื่อยแล้ว
ทั้งเครื่อง
เอาค่อยๆบืนขึ้นมา เมื่อยแล้วเศร้าเราคือกันเลยก็ได้ เจ้าเป็นสร้างกันวะ ตี ว่าเป็นสร้าง ซุ่มสร้างให้เจ้าขึ้นไป ประจำซุมื้อ
คนนี้ คนหลายที่ สามพรานก็เป็น เชียงใหม่ก็เป็นแม่ฮ่องสอนก็เป็น
ขอนแก่นก็เป็น
เชียงใหม่ สันกำแพง
โอ้สันกำแพงล่มล่ม
แมวก็เป็น แมวจ้องจ้อง
ล่มล่มสันกำแพง
กลางจ้องกลางจ้องบ่อสร้าง
อ๋อบ่อสร้างไง
บ่อสร้างกลางจ้อง
แข็งแรงครับอย่างเงี้ย
เอาไปฝากธนาคารอีก
โอ้โอเคก่อนแต่กี่อยู่ดอก
กว้าง
ธนาคารอายุอ่ะ
ดอกออกแล้วนี่ ลองทายชื่อคนนี้กับคนนี้ใครเป็นพี่เป็นน้อง
แต่รู้ว่าคนนี้ต้องเป็นพี่
เออใช่ใช่ หลานผม
ฮะ
ครับ หลานผม
อาจจะเป็นหลาน
ตามศักดิ์หรือเปล่าหรือว่าอายุด้วย
นะ
ครับครับ
ที่บุญมังสาหาร
โอ้เมื่อย
ประเทศไทยผมไปจน แล้วว่าที่ทางนี้ผมเป็นคนหลายที่
ครับอ๋อทำงานหลายที่ต้องบอกว่าทำงานหลายที่
คนไปหลายที่
เมื่อยเมื่อย เอาเรื่อยๆเรื่อยๆเด้อ อ๋อ
ส่งคุณอาวุธมาด้วยไง
นี่คือทางขึ้น สันชี ทางลัดมันชัน แมนแมนขึ้นสันชีเลยนี่ อยู่นี่ทางปกติ เมื่อย
สู้แล้ว
ขึ้นภูกระดึงมา4 ครั้งแล้วเนี่ย
ลงแล้วปะครับเนี่ย มาจะสอบวันไหน
8 โมงกว่าเหรอครับ
โอ้บ้านอยู่ไสหน่อยเนาะ
อยู่ หน้าสิงห์นี่ครับ
หน้าสิงห์อ๋อบ่ไก่เนาะ
ครับ
มาแต่8 โมงกว่าลงแล้ว
ครับ
เมื่อยปะล่ะเมื่อยปะ ฮะ เอ้ย เก่งเก่ง
รับต้นก็คือ
อ๋อ มาแต่ไสหน่อยเนาะ
นะครับ
มาแต่ทางไหน
มึงเลยครับ
มึงเลย โอ้นั่นก็มาแต่อุดรผู้หนึ่งก็มาแต่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน นิดหน่อยก็มาทำกันติเนี่ย
นิดหน่อยอยู่นี่ครับ
เตี้ย
ซุ้มหนึ่งอยู่ทั้งลุมผมซุ้มมาจากมึงเลย
เออ ซุ้มนี้ ลูกหลานบ้านแถวนี้
ศรีวิไลนี่ครับ
เมื่อยบ่ลูกละ เมื่อย โอ้ย น่าเลี้ยง
นี่ทางตรงบ่
นี่คือทางลัด นะครับสั้นพอสมควรอยู่
คือทางเขาถ้ำเนาะ
โอ้ มาขึ้นไป
คักหลาย
หิวไปน้ำ
ยัง โอ้โห คนก็มาเห็ดบ่พอ
เมื่อยเมื่อยเศร้าแล้ว
คนที่มา
ลงเนี่ยโอ้
คนที่มาหาข้างคืนนี่ก็โอ้ เขาย่อมย่อมย่อม
ทางลัดดิ ตอนลงก็เวียนอ้อมก็ได้ เอาโอ้ สั้นอยู่
พระเจ้าเฮ็ดให้นางก่อน ดู
เนาะ
โอ้
นำอุปกรณ์ขึ้นมาสร้างเนาะ ความเพียรสูงเนาะ
ชั้นที่หาตัวเนี่ย อ๋อเป็นถ้ำเลยติ ถ้ำเป็นโพรงไปในตัวนี้ อ๋อถ้ำวิหารคดชั้นที่6
ขึ้นมาเนี่ยผม
เป็นชั้นที่6แล้ว
ใจมุ่งมั่น
เอามาค่อยๆ ค่อยขึ้นมาค่อยขึ้นมา
ขันน็อต
เอาสั้นที่7เลยด้วยสั้นเนี่ย
ไอ้บ็อกซี่
มา
รัดเข้าไป โอ้หัวคิด
การ ที่การหอบเล็กน้อยเนาะ มาถึงขนาดนี้
หอบเราไม่ได้หอบอย่างมีแต่ไพ่โอ้
นี่การหอบน้อยนึง
มา ที่7แล้วพวกขึ้นไปสุดตัวเนาะ
ดูไม่ค่อยๆยางมากด้วย
หอมหักไหมเว้ย
ไม่เป็นหักไม่โพดิสมุนไพรล้วนๆมาสูดดมเอาสมุนไพร เป็นยาเป็นยา ที่เจ็ดแล้วค่ะเนาะ ชั้นที่เจ็ดจะเป็นลักษณะแบบนี้แตกต่างกันกับ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหก
ชั้นที่ 7
เอานี่ไง ไกด์นำทาง เอาไป
ข้างไหนล่ะ
ทางหน่อย
แม่นเบิดแต่ชั้นที่7 บริเวณนี่
อันนี้คือสูงสุดแล้วค่ะสูงสุดแล้ว
ว่าสุดดอกพุ่นน่ะ
สูงสุดแล้วค่ะ ไปเอาละ
มาไกลบัดนี้เฮ็ดก็เกิดอยู่คือเก่าพุ่นน่ะ
เห็ดอะไรอ่ะ
ฮะ
เห็ดอะไรกินไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> กินได้เบิดล่ะนี่เฮ็ดลิ้นจือเอิ้น เนี่ย
พอแล้วค่ะใกล้ไปไหนใกล้ทำไม ทิ้งลูกที่อยู่ ใกล้ไปไหน พอละ
ไม่เห็นเลย
พอละพอละ
สุด
พอแล้ว
ไปอีก โอ้ย
เงินได้หรือเงิน
ไปสุดเลย
ถ้าของหนูก็มีดอกยางดีขนาดนี้ก็มันปูนะ
โอ้สุดขากันละบาดนี่ ทา
เป็นคน ดีนะ
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
สุดยอดเลยดีมาก
โอ้ มาลงทั้งพุ่นก็ได้ตัวนี้
เอาขวดน้ำหนูอยู่ที่
นี่ดินจือเกิดเต็มอยู่
โอ้สิเรียนจือชุดนี้
ขอพูดได้จริง
บ่ผ่านดอก
เป็นหยัง มันมียาติบ่เป็นยาติ
ผิวบ่ดี
ติ
นี่นะจับนี่นะจับ นี่นะจับ
โอ้ย
ค่อยๆจับมา
เนี่ยน่าจับ ตะวันธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติสร้างมา
จับลง ไล่ลงไปคือเสียกนี่แท่นเสียกได้ สบายเลย
เป็นไปพุ่งเขาใส่อันกู้อันหน้าตาเขาใส่ จับเท้าเข้าขึ้นหน้าตรงนี้ถุงมือมานำ
ไม่ตัวนี้คนดึงไว้จนเนื่องนี่
อันนั้นจะมีไก่น้ำเกี่ยวนะ
มาขึ้นมาลูกขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อันนี้ชั้น7แล้วครับเก่งมากเลย ค่อยๆนะคะระวังนะ
ยายอย่าเพิ่งไปรอผู้ใหญ่ก่อนเฟด บักฮานี่
บักฮานี่
เรียนวโลมู่เลย
เอ๊ะ
แกมหรือพ่อคนเลย เรียนวโลมู่เล่นมือ
ขึ้นมาแล้วมามันหอดตัวมา
งั้นลงไปไหน
ย่านบันไดไหม เอาขึ้นมาขึ้นมา
ย่านดอกแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงดี
ก็เป็นยังพญาเขาเหยียบ
ครับแข็งแรงดีอยู่ มามา
เหยียบริมๆให้เหยียบริมๆให้ยาน
เอาไปมันหอดไปมันหอด นั่นน่ะขวดน้ำยังบ่บัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะ
ขอจะให้มาโทษหนูว่าหนูขึ้นกับพ่อ ขึ้นมาลูกพี่ขึ้นมา ไม่เป็นไรถ้ามีคนเอาไปกินบ่เป็นยัง ขออย่างเดียวว่าอย่ามาโทษว่าหนูเอาทิ้งไว้ตรงนี้เพราะว่าหนูต้องการที่จะกลับขึ้นมาเก็บขยะอยู่
มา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 ลงมาโอ้ ปืนเก่งแข็งแรงแข็งแรง
ตาก็เจ๊งหลายตานะ สู้ๆตา เก่งจะมากมากเลยตา
ค่อยๆได้อลูกค่อยๆบ่ต้อง
หนึ่งบรรยากาศรอบๆ ผู้ทอก โอ้บ้านคนหลังน้อยๆรีบๆอยู่คนน่ะ
อันนั้นเป็นพายังไง
อันนั้นก็วัดได้อยู่ฝั่งนั้น มีวัดให้กัน ไม่รู้ว่าวัดอิหยังลืมเสื้อละพูดไหนเรื่องผู้ โอ้ยลมไหม เดี๋ยวลงไปรับลมหน่อยให้เย็น